สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำสมุนไพรขับไล่เพลี้ยและแมลงสูตรเข้มข้นนะครับ ครั้งที่แล้วก็เคยเสนอไปแล้วนะครับ แต่เป็นสูตรธรรมดานะครับ วันนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะครับ ส่วนผสมก็เหมือนครั้งที่แล้วก็มีนะครับ เพิ่มก็มีนะครับ อันที่หนึ่งนะครับก็ข่านะครับ ก็จะใช้อยู่3ช้อนโต๊ะคุณสมบัติก็คือฆ่าเชื้อราไล่แมลงวันทองได้นะครับอันที่สองก็กระเทียมนะครับ ก็จะใช้ประมาณ3ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับก็กลิ่นฉุนไล่แมลงเพลี้ยนะครับ ฆ่าเชื้อราและแบคทีเรียนะครับ แล้วก็อันที่3นะครับ เป็นพริกขี้หนูนะครับ จะเอาแห้งก็ได้หรือว่าสดก็ได้ แต่นี่ผมใช้สดนะครับ ก็3ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ ก็ทำให้เกิดการแสบร้อนไล่เพลี้ยและแมลงฆ่าเชื้อรานะครับ และอย่างที่4นะครับ ก็ ยาฉุนนะครับ ก็คือยาสูบนะครับ กลิ่นฉุนนะครับ ก็มีฤทธิ์ในการเบื่อเมานะครับ แล้วก็ขับไล่เพลี้ยและแมลงนะครับ6นะครับ กาแฟนะครับ กาแฟที่เรากินกันตอนเช้านั่นแหละครับยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็มันก็จะมีคุณสมบัติก็คือรสขมนะครับ ก็จะช่วย ทำให้แมลงมากินใบพืชนะครับ ก็จะทำให้ไม่ชอบนะครับรสขมนะครับ อันที่7นะครับ อันนี้ขมอีกอย่างหนึ่งก็อันนี้สุดขมก็คือบอระเพ็ดนะครับอันนี้ก็บอระเพ็ด นะผมก็หั่นมานะครับ3ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ ก็มีสารขมอยู่มากมายนะครับ ก็ คุณสมบัติของมันก็เรื่อง ขับไล่เพลี้ยและแมลงก็ เมื่อ เราฉีดพ่นที่ใบไม้แล้วนะครับ มันก็จะทำให้ติดที่ใบไม้ ใบไม้ก็ที่เราฉีดไปก็จะมีรสขมนะครับ ก็จะทำให้พวกเพลี้ยและแมลงไม่ชอบหรือหนอนไม่ชอบนะครับ อย่างอื่นๆนะครับ ถ้ามีนะครับ ก็อย่างพวกเมล็ดสะเดานะครับ ก็จะมีสารพวกอะซาดิแลคตินนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของทำให้ไข่ฝ่อหรือว่าทำให้ แมลงเพลี้ยนะครับ ที่เป็นตัวเต็มวัยนะครับ ก็จะทำให้ไข่น้อยลงหรือว่าหนอนนะครับ ก็จะ ไม่ลอกคราบนะครับ และ อย่างต่อไปที่ผสมก็คือน้ำส้มสายชูนะครับ1ขวดนะครับ อันที่ อย่างต่อไปก็คือเหล้าขาวนะครับ แต่ขวดมันอาจจะดูเหมือนไม่ใช่เหล้าขาว เพราะว่าซื้อจากผู้ผลิตโดยตรงนะครับ เราก็จะมีพวกนี่เป็นหัวเชื้อนะครับ เราก็จะใช้ประมาณสัก100 ซีซีนะครับ วิธีการก็เอาของต่างๆนะครับ ที่ อย่างพวกข่ากระเทียมนะครับเราก็เอามาสับเอามาบดหรือจะเอาไปปั่นก็แล้วแต่พริกอันนี้ผมก็ใช้ปั่นนะครับ ส่วน บอระเพ็ดผมก็ใช้สับสับสับเอานะครับ ก็ทำอะไรก็ได้ครับเอาไปปั่นไปบด หรือเอาไปตำก็ได้นะครับ ก็หาถังนะครับมาใส่สักหนึ่งถังนะครับ เราก็เทนะครับน้ำส้มสายชูลงไป ก็กลิ่นก็จะแรงอยู่พอสมควรนะครับน้ำส้มสายชูน้ำส้มสายชูก็ กลิ่นของมันนะครับก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ เพลี้ยและแมลงก็จะไม่ชอบนะครับส่วนเหล้าขาวก็ กลิ่นเหมือนกันครับ เพลี้ยและแมลงไม่ชอบ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะมีเป็นแอลกอฮอล์นะครับจะช่วยกลั่นพวก ส่วนผสมต่างๆของเรานะครับ ให้สารต่างๆออกมาออกฤทธิ์ได้ดีนะครับ เมื่อเราเท น้ำส้มสายชูก็เหล้าลงไปแล้วนะครับเราก็ใช้หัวเชื้อสัก100 ซีซีก็พอนะครับ เราก็ค่อยๆเปิดนะครับถ้า ปิดไว้นานนะครับไม่งั้นมันอาจจะพุ่งนะครับ เปิดเสร็จแล้วนะครับ อากาศออกดีแล้วเราก็เขย่ามันนะครับ แล้วก็ใส่ไปสัก พอประมาณนะครับตอนนี้ก็สัก ครึ่งแก้วนะครับ อันนี้ก็จะมีจุลินทรีย์นะครับที่ช่วยไปย่อยสลาย พวก สิ่งที่เรา ผสมลงไปนะครับ ส่วนผสมพวกนี้นะครับเราก็เทลงไปเลย อันนี้ยาสูบนะครับนี่ข่า กระเทียมนะครับแล้วก็พริกขี้หนูพริกขี้หนูแห้งป่น นะครับหรือจะใช้พริกป่นก็ได้นะครับถ้าเรามีพริกขี้หนูแห้ง ที่เขาป่นขายอยู่นะครับถ้ามีก็ใช้ก็ได้มี คุณสมบัติก็คล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ บอระเพ็ดนะครับ แล้วก็ กาแฟนะครับ สัก3 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ พริกไทยนะครับพริกไทยก็ใช้แบบป่นก็ดีครับเราไม่ต้องมาตำ ก็ใส่ลงไปเลยครับ ก็ฉุนหน้าดูเหมือนกันนะครับพริกไทย นะครับก็พอประมาณ ก็ส่วนผสมพวกนี้นะครับก็เรามีเท่าไหร่ก็ใช้ไปเท่านั้นก็ได้นะครับ ก็ไม่มีเขาเรียกว่าข้อจำกัด สักเท่าไหร่นะครับมีมากก็ใส่มากมีน้อยก็ใส่น้อยนะครับ เราก็คนนะครับ พอคนแล้วก็เข้ากันดีแล้วก็ปิดฝาครับ เอาฝาปิดแล้วก็เอาไปไว้ในร่มนะครับในร่ม มืดๆยิ่งดีนะครับ เพราะว่ามีจุลินทรีย์อยู่ครับเชื้อจุลินทรีย์จะได้ทำงานได้ดีขึ้นมีประสิทธิภาพ เพราะเชื้อจุลินทรีย์ประเภทนี้นะครับชอบความมืดนะครับ ไม่ชอบร้อนแล้วก็ไม่ชอบแสงสว่างนะครับ อัตราการ เราหมักไว้นะครับก็ประมาณสัก7 วันอย่างต่ำนะครับถ้าเรา รีบนะครับที่ต้องการจะใช้ เราก็ตักเอามาสัก พอประมาณที่เราจะนำไปใช้นะครับอาจจะสักช้อน2 ช้อนนะครับเอามากรองแล้วก็เอามาใช้ก่อน ที่เหลือก็หมักต่อไปนะครับอาจจะเป็นสัก เป็นเดือนก็ได้นะครับยิ่งนานก็ยิ่งดีเพราะว่าสารที่อยู่ในส่วนผสมก็จะได้ ออกมา ทำให้มีฤทธิ์ที่เข้มข้นขึ้นนะครับ อัตราการใช้นะครับก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 5-10 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรนะครับ แล้วก็ควรจะผสมน้ำยาล้างจานสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ สารที่เราฉีดไปนะครับติดกับ ใบไม้ที่เรา ฉีดพ่นได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ควรจะฉีดในช่วงเวลาเย็นนะครับเพราะว่า แมลงที่จะมาวางไข่ส่วนมากก็จะเป็น มาวางกันในช่วงกลางคืนนะครับผมเองก็ทดสอบแล้วนะครับมานานพอสมควรนะครับเรื่อง สมุนไพรสูตรนี้สูตรเข้มข้นนะครับ ฉีดแล้วก็ปรากฏว่า ไข่นะครับ รู้สึกจะเป็นไข่ของหนอนชอนใบนะครับก็จะฝ่อนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเป็นตัวหนอนได้นะครับ แต่หนอนที่ สามารถที่ยับยั้งมันได้ก็จะต้องเป็นหนอนตัวเล็กๆนะครับหนอนที่กินใบก็จะมีหนอนตัวสีเขียวๆนะครับลีๆนะครับแต่หนอนตัวนี้มันจะอยู่ใต้ของใบมะนาวนะครับก็ต้องสังเกตให้ดีนะครับบางทีเราไปดูแล้วใบมะนาวขาดแหว่ง ถูกอะไรกินเราอาจจะมองไม่เห็นหนอนตัวนี้นะครับมันจะอยู่ใต้ใบ พลิกใบขึ้นมาดูแล้วเลิกขึ้นมาดูนะครับ ก็จะเห็น แล้วอีกหนอนอีกอย่างหนึ่งก็เคยเห็นกันบ่อยๆนะครับ จะมีสีน้ำตาลนะครับ ตัวก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่เต็มที่มันก็จะเป็นสีเขียวๆตัวใหญ่นะครับ แล้วมันก็ จะทำการเข้าดักแด้ลอกคราบตัวนี้นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็หนอนชอนใบนั่นแหละครับ ก็ เมื่อมันเข้าไปอยู่ในใบแล้วนะครับก็ยากที่จะทำลายมันนะครับ นอกจากใช้สารเคมีประเภทดูดซึม แต่ถ้าเป็นสมุนไพรอันนี้นะครับ ก็อาจจะไม่สามารถทำลายมันได้ เราต้อง เขาเรียกว่าป้องกันไว้ก่อนนะครับ โดยการฉีดพ่นอยู่เป็นประจำนะครับ ถ้าใบมะนาวนะครับ แตกใบอ่อนเยอะๆนะครับ ก็อาจจะต้องพ่นกันทุก 2-3 วัน นะครับ แล้วเวลาพ่นก็ควรจะพ่นในช่วงเย็นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ พ่นสัก อย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยก็สักอาทิตย์ละ2 ครั้งนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ ก็จะช่วย ป้องกันนะครับ และยับยั้งพวก เพลี้ยและแมลงได้นะครับ สูตรนี้ก็จะมีส่วนผสมของหลายๆอย่างที่ช่วยกำจัดพวกเชื้อราได้นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของโรคและแมลงได้ ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่า มะนาวของผมยังไม่ได้เป็นโรคนะครับ อะไรก็เลยยังไม่ได้มีผลที่ทดลองออกมานะครับ ทดลองแต่พวก หนอนนะครับ แล้วก็เพลี้ยนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีเพลี้ยอีกเช่นกันนะครับ เรามันยังเป็นหน้าฝนนะครับ เพลี้ยจะยังไม่ค่อยมานะครับ ช่วงนี้ก็จะมีแต่หนอนนะครับ ให้ฝนทิ้งช่วงก็เพลี้ยก็จะเริ่มมานะครับ อากาศร้อนๆแรงๆนะครับ สำหรับการทำสมุนไพรขับไล่เพลี้ยและแมลงนะครับ แล้วก็พวกหนอนในวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้คิดว่าคงจะได้เป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมวิดีโอนี้บ้าง ขอบคุณทุกท่านครับที่ชมวิดีโอ สวัสดีครับ